สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องดาวอีกคือเก่าค่ะน้องดาวมานำคือเก่า มื้อนี้สาวอีสาน พาพี่พาน้องมากินอีหยังก็ผักอบแห้ง
ผักอบกรอบ ผักอบแห้ง
เขาเอิ้นผักอบกรอบอบแห้งนี่ล่ะเห็นเขากินใน TikTok หรือ YouTube เนี่ยกินกันเต็มเลย ก็เลยสิลองมากินให้พี่ให้น้อง เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่ เด้อพี่น้องลองมากินกับสาวอีสานเบิ่งเด้อ มีหลายแนวพี่น้อง ลองเบิ่งบ่เคยคือกันเห็นเพิ่นกินกัน ก็สิมีเสียงนิดนึงจ้ะพอดีหลานอยู่ใกล้ๆ เอาพี่น้องลองมากินเบิ่งสาวอีสานก็ยังบ่เคยกินคือกันค่ะมื้อนี้ก็เพิ่งสิมาลองคือกันเห็นเขาเจ้าว่ามันแซ่บหั้นนะ ก็สำหรับคนที่ บ่กินผักแล้วก็บ่กินตัวเนี่ย ว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิกินง่ายกว่ากันบ่เดี๋ยวสาวอีสานสิพาซิมเบิ่งเด้อเอาดาวลองเบิ่ง บ่เคยคือกันแม่นบ่
บ่เคย
เห็นเขาเจ้ากินพี่น้อง
บ่มักกินผักพร้อม
อันนี้น่าจะเป็นแครอทพี่น้อง เนี่ย
แม่นบ่นี่
แม่นแครอทลองเบิ่ง แซ่บพี่น้องแซ่บ เนี่ยสำหรับคนบ่มักกิน ผักอ่ะ กินแล้วเนี่ยได้เลยอ่ะ
ขนุน บักมี่
กรอบพี่น้อง รสชาติใช้ได้เลยอ่ะมันก็สิมีปรุงเครื่องของเพิ่นน่ะแต่บ่รู้เพิ่นใส่หยังแหน่พี่น้อง
บ่แข็ง
อันนี้แครอท แซ่บพี่น้อง คันลูกหลานเด็กน้อยบ่มักกินผักอ่ะพี่น้องลองซื้อให้ลูกให้หลานกินเบิ่งเนี่ยเพิ่นน่าจะกินได้เนี่ยแบบเนี้ย สำหรับคนบ่มักกินผักอะเด็กน้อยอะมันคล้ายๆขนมอ่ะ
บักอื้อหรือเปล่าบักอื้อเนี่ยบ่เนี่ย
เนาะดาวเนาะ
แม่นบ่
เห็ดหอมบ่
นี่เห็ดหอม
มันเหมือนขนมอะค่ะ เนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แถวอีสานสิซื้อยี่ห้อมายี่ห้อนี่อ่านบ่ออกมันเป็นอัน ของญี่ปุ่นบ่เนี่ย มันของจีนดาว ตัวจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ย ก็บ่ได้โฆษณาเพิ่นแต่ว่าสาวอีสานซื้อมากินยี่ห้อเนี่ยบ่แพง จักกรัม250 กรัม95 บาทสาวอีสานซื้อ250 กรัม แซ่บยี่ห้อนี่ก็แซ่บแต่ว่ามันมีหลาย
เห็ดหอม
มันมีหลายตอนนี้อยู่ไทยก็ผลิตแล้วค่ะ อยู่ไทยก็ผลิตแล้วแต่เขาสิผลิตสูตรใดของเขาก็บ่รู้ละแต่ว่าสาวอีสานซื้อสูตรนี้มากินเบิ่ง สาวอีสานก็ว่ามันแซ่บอ่ะ
เผือกเด้อค่ะ
แซ่บมั้ยเหรอ
กินเป็นขนมกินเล่น
กินเป็นของว่างอ่ะ กินเป็นของว่างเลยนะพี่น้อง กับลูกหลานว่ามากินผักเนี่ยมันบอกกินตัวนี้เลยมันคล้ายๆขนมอ่ะ อันนี้ต้องใส่มันหักครึ่งพี่น้องบักกระเจี๊ยบ บักกระเจี๊ยบอบแห้ง
อุ้ยเจ๊
มันกรอบ แซ่บพี่น้องลองซื้อมากินเบิ่งบ่ผิดหวัง ลืมบอกพี่น้องอยู่ข้างหลังก็สิเป็นบรรยากาศ อยู่ทุ่งนา ข้างๆสวนสาวอีสานแหละมื้อนี้บ่ได้ไปไกล อยู่หลังสวนสาวอีสาน
กล้วยค่ะ
เขาบอกว่ามันสิมี ผัก12ชนิดอยู่ในห่อเนี่ย ผัก12ชนิดอยู่ในห่อเนี่ย เห็นเพิ่นโฆษณาดอกว่าสาวอีสานก็เว้านำเพิ่นแล้วว่า บ่ทันได้นับอยู่ว่ามันมีจักชนิดบ่ <laughs> บ่ทันได้นับเบิ่งอยู่แต่มีหลายแนวพี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อ พุทราจีนแครอท บักกะเจี๊ยบแล้วก็อีหยังเนาะ อุ้ยเห็ด
อื้อ
มื้อบ้านเฮากับฟักทองพี่น้องมีคือกันอันนี้เห็ดหอมพุ่นน่ะลองซื้อมากินเบิ่งพี่น้องบ่แพง คันผู้ใดหาเพจขายซื้อนี่บ่พอก็ทักหาสาวอีสานเลยค่ะสาวอีสานก็มีเพจเพิ่นอยู่เพิ่งทักซื้อไป บ่แพง บางเจ้าเขาขายอยู่150 บาทก็มี250 กรัมพี่น้อง เจ้านี่สาวอีสานซื้อมาพอ95 บาท95ค่าส่ง30 บาทมันขายอ่ะบ่แพง แซ่บ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะกรอบ
กรอบแซ่บ
กล้วย มันก็อากาศดีคือเก่าพี่น้อง5 โมงแลง คันมื้อใดฝนตกสาวอีสานก็สิมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกแบบนี้ให้ พี่น้องได้เบิ่ง มื้อใดฝนตกสาวอีสานก็สิอยู่ในบ้านนั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้ฝนบ่ตก
บ่แข็งเด้อนี่คิดว่าสิแข็งตอนแรก
มันบ่เชิงแข็งมันเป็นกรอบๆไปเลย สาวอีสานว่า กินแก้มส้มตำก็น่าสิอร่อยว่ะ เนาะกินกับส้มตำอร่อยเลยพี่น้อง สาวอีสานคิดว่ามันสิอร่อยอยู่ กินกับส้มตำ เดี๋ยวสาวอีสานคลิปหน้าที่ ต่อๆไปเดี๋ยวสิเอามากินกับส้มตำให้ พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ สาวอีสานชิมเบิ่งแล้วน่าจะกินได้ กินกับส้มตำเนาะ
แม่นแก้เผ็ด
แซ่บเนาะ กินกับส้มตำเนื้อเลยแซ่บคือหยังนี่ แซ่บแซ่บบ่พี่น้อง หายสงสัยแล้วบัดนี้ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดกินมาแล้วก็แซ่บอยู่ จั่งใดก็พี่น้อง ทางบ้านก็ลองซื้อให้ลูกให้หลานกินเบิ่งเด้อค่ะบ่แพงดอก เขากินบ่เบิดก็ได้อะ เขาเทเทื่อละหน่อยก็ได้แล้วก็ ใส่ถุงไว้ก็กินได้โดนอยู่ค่ะ250 กรัม แซ่บอยู่ ราคามื้อนี้ก็พามากินนี่ล่ะผักอบกรอบอบแห้ง ก็ แซ่บอยู่หายสงสัยแล้วล่ะแต่กี้สาวอีสานก็อยากลองเบิ่งคือกันเพราะว่าเขาเจ้ากินหลายก็เลยอยากลองคือกัน ก็แซ่บอยู่ ล่ะพี่น้องจั่งใดก็คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินส่ำนี้ล่ะมื้อนี้สาวอีสานกับน้องก็ สิไปแล้วเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอีสานเด้อค่ะ กดติดตามให้แน่เพราะว่าสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่สาวอีสานลงคลิปให้เบิ่งอะค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวอีสานกับน้องก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ